นี่ครับผมมิกนะครับจากช่อง DTCH ครับกับเกม One Punch Man Strongest นะครับกับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งห้า ครับนี้ก็เป็นช่วงของการอัปเดตอุปกรณ์อาวุธเฉพาะนะครับของซูริวนะครับผมก็ทำการเก็บเก็บของรอบดิฟมาก็ค่อนข้างจะนานพอสมควรนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาเพชรไปซื้อ ตั๋วใบกาชาของเป็นอุปกรณ์เฉพาะนะครับเพราะว่าด้วยเราต้องบริหารเอาเพชรเนี่ยไปซื้อตัวนำอยู่แล้วผมก็เลยมองว่าอาจจะไม่ได้จะเอาเพชรเนี่ยไปซื้อเจ้าตั๋วอาวุธเฉพาะนะครับผมก็เลยทำการเก็บฟรีมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับจนตอนแรกอ่ะผมก็จะลงทุนให้กับน้องอ่าน้องทันแล้วแต่ว่า ตามจริงความสามารถของน้องยังมันเก่งอยู่แล้วครับแต่บวกแค่ผมรู้สึกว่า skill มันดูง่อยๆมันดูแบบแค่เอารูปแบบรูปหน้ามันแบบมาขยายใหญ่แค่นั้นแหละแต่ว่าพอเรามองกลับกันมามาของอ่าซูริวเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคกว่าละคือแบบว่าอ่ะ skill แอนิเมชันต่างๆรู้สึก
もう一回 C 級から出直したらどうか。
君、
ว่าชอบชอบมากกว่านะครับเนาะ
強いんだろ？わかるよ。
แล้วก็บวกกับ
俺も強いからね。
สิ่งที่เราได้มาก็คือถ้ามองไปเผินเนี่ยอ่าตอนแรกนะครับมันก็จะเป็นโจมตีแถวแน่นอนครับ damage สี่สิบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ อ่ะหลักๆประมาณนี้ไว้ก่อนถ้าที่ผมจำได้นะแต่ผมจำเป็นเลขเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า สาม หก หกร้อยนะครับ ถ้าเราอัพเป็นสามดาวแล้วก็น่าจะ เพิ่มเป็นอ่ะหกร้อยนะครับจากสี่ร้อยเป็นหกร้อย สามตัว อืมอันนี้จากเจ็ดสิบห้านี่ผมไม่ค่อยเหมือนใจเหมือนกันว่ามันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเลยใช่ไหม เดี๋ยวเรากลับไปดูอีกรอบนึง อืม เหมือนจะเพิ่มตรงแถวแถวนี้มั้งมั้ง หรือว่าตรงนี้ผมไม่มั่นใจ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สามตัวโอเค ร้อย โอเคหกร้อย อ่ะจากเจ็ดสิบห้าเป็นเก้าสิบนะครับสามตัว ก็เพิ่มเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบถึงหกร้อยเนาะก็คือเหมือนจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของเรื่องของ damage มาค่อนข้างจะเยอะนะจริงตัวนี้เป็นเจ็ดร้อยนี่เป็นหกร้อย เจ็ดสิบห้าเป็นเก้าสิบนี่เป็น หกร้อยใช่ไหมลงหลุมลืมเนี่ยเรา <laughs> อ่ะประมาณนี้กันดูคร่าวๆครับเรื่องของ damage เปอร์เซ็นต์ที่ได้มาเนาะก็เดี๋ยวเราไปทำการเปิดกันแล้วนะครับเนาะซึ่งก็ <laughs> ผมกว่าจะได้เห็นแบบตัวละครที่ผมต้องการนะครับทำเป็นอุปกรณ์เฉพาะเนาะคือแบบค่อนข้างจะนานอยู่แล้วอะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill แอนิเมชันกันอย่างนี้เนาะ ตึ๊บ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  ตุ้ม สวย ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแปดรอบนะ รอบแรกไปก็คือจะได้เศษด้วยนะมั้งถ้าจะไม่ผมไม่เคยเปิดเลยนะ อ่าได้เศษด้วย รอบสอง จึ๊บอ๋อได้เศษซูริวด้วย ต่อจะได้เศษธรรมดามาด้วยอะ <laughs> รอบสามนะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ จะได้เศษธรรมดาด้วยใช่ อืม ต่อไปครับ เอามาทำไมร่างแรกเนี่ยไม่ได้ใช้เลย ขออ่าโอเคได้เศษขอเศษ ยู อาร์ หน่อย โอเคครับทำการกดรับเลยก็เท่ากับว่าผมสามารถทำอาวุธเฉพาะได้อีกตัวละครหนึ่งนะ โอเคกล่องเลือกแล้วก็เป็นอาวุธเฉพาะนะครับ ตัวที่เหลือผมก็จะข้ามไปก่อนแล้วกัน
もう一回 C 級から出直す。
君強いんだろ。わかるよ。俺も強いからね。
อัพไปเลย อาวุธเฉพาะสามดาว <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับเนาะก็เดี๋ยวหาคนหนึ่งใน กิลด์ผมแล้วกัน ว่าเอางี้ป่ะใน ในเพื่อนดีกว่า ขอพลังสักประมาณสิบกว่าล้านแล้วกัน อืม โห ลองดู โอเคเปิดมาด้วยที่โซนิกเรากันนะครับก็คือถ้า damage จะฝั่งครับตรงตัวยอมรับตามตรงคือว่าของเขาค่อนข้างจะสู้กับผมนะ โอเคมา ชิบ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  โอเค
不愉快
คือใครครับ
消えて。
อาจจะไม่ได้ยื้อมากเพราะว่าด้วยที่เขาไม่มีคอยังใช้คอเป็นเกียโรเกียโรอยู่ เลยยื้ออะไรไม่อาจจะยื้ออะไรนานมากไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อุ้ยอย่าบอกว่าโดนสตัน โอเค
どんどん行くよ。
不愉快
อุ้ย
消えて。
นี่อ่ะอาวุธเฉพาะสามดาวของฟูบุกินะครับ เอ้ยทัตสึมุกิขออภัยครับอาวุธเฉพาะสามดาวตึ๊บตึ๊บตึ๊บอืม นั่นคือเก้าล้านใช่ไหม
どんどん行くよ。どんどん行くよ。
โอ้โห
不愉快
พอมีอาวุธเฉพาะมันแรงมากเลยเอาจริง
消えて。
<laughs> อาจจะเป็นเพราะไม่มีคอด้วยอาจจะแบบดูแรงๆไปหน่อยแล้วกัน
不愉快消えて。
ซึ่งถ้าบวกคู่กับฟูบอมนี่น่าจะแบบ โอ พี มากๆเลยนะ
どんどん行くよ。
<laughs> อืมตีแล้วเด้งเลือดด้วยป่ะ
どんどん行くよ。どんどん行くよ。
อืม
殺戮乱陣。
โอเคพอเขา
ミサイル発射。
อย่าบอกว่าจะ stun นะไม่ได้ใช้ skill อีก นั่นไงว่าแล้ว
どんどん行くよ。
不愉快消えて。
เดี๋ยวซูริวตัวเดียว
どんどん行くよ。
ชุบชุบชุบ อืม
どんどん行くよ。どんどん行くよ。早く早く殺そう。
โอเคตัวคุณชีมาตัวหนึ่ง
いいと思うよ。
不愉快消えて。
แก้วซูริวเขาแรงมากจริง
早く早く殺そう。いいと思うよ。
โซนิกโอเค เดี๋ยวก็มีตัวละคร buff speed ก็ยังดีอยู่อ่ะ
どんどん行くよ。
อืมปล่อยไป
不愉快消えて。
殺戮乱陣。
ไม่มีไม่มีลูกไฟใช้โอเค
不愉快消えて。
地獄嵐。早く早く殺そう。
ไล่จำตีนะ
いいと思うよ。殺戮乱陣。どんどん行くよ。どんどん行くよ。
จุบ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 อืม
不愉快消えて。
ตัวเดียวตัวเดียวก็ตึงนะ
地獄嵐。不愉快消えて。
อืมหนึ่งแสน ให้เรือคอใช้
早く早く殺そう。いいと思うよ。殺戮乱陣。
ผมว่าอาจจะ
不愉快
แพ้ก็ได้นะ
消えて。
เพราะด้วยซูริวของเขาค่อนข้างจะโอเคชนะอยู่ <laughs> ผมข้ามเพราะว่าน่าจะกลัวนานแน่นอน ขอหายสักคนหนึ่ง อืม อ่ะคนนี้ก็ได้ โอเคเปิดด้วย speed เราก่อนนะครับอย่างโซนิก ทีมเขามีสถานะก่อนนะก็เลยอาจจะเล่นลำบากหน่อย โอเคป่ะ
殺戮乱陣。
ชิบชิบชิบ เราดูไฟไป
不愉快消えて。
อืม
地獄嵐。
早く早く殺す。いいと思うよ。殺戮乱陣。殺戮乱陣。
อุ้ยโอ้เฉพาะสามดาว
俺様の足とブルスで溶けてなくなるがいい。
โอ้โหไปก่อนอีก <laughs> คือริว
どんどん行くよ。
ชึบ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  อืมสิบสี่ล้านนะครับ
どんどん行くよ。
แปดล้าน
どんどん行くよ。
สิบสิบเจ็ดล้านโอ้โห
不愉快消えて。
แรง
地獄嵐。
อืม
殺戮乱陣。どんどん行くよ。どんどん行くよ。どんどん行くよ。
แปลว่าของแดงเขาค่อนข้างจะสูงมากเลย คือไอดีผมมันติดตรงแค่เรื่องแบบว่าของแดงมันค่อยมันไม่ค่อยแบบฟูมากอะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งถ้าอนาคต โบรอสมาคือไม่อนาคตอนาคตมันมาอยู่แล้วอะ ผมอาจจะทำทีมในการฟาร์มน่าจะโอเคกว่านี้นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้เรื่องขาดมันมันขาดแค่คอในการยื้อทีมอะอืม damage น่าจะโอเคไว้อยู่อะก็คือโอเคแล้วแต่ว่ามันขาดเรื่องของ damage
不愉快消えて。
damage ละสองตัวครับเป็นฟูบุกิอ่อซูริวเนาะ แล้วก็จะใส่พวกแบบ damage รองๆไปแล้วกันอืม
不愉快消えて。地獄嵐。
早く早く殺す。いいと思うよ。殺戮乱陣。殺戮乱陣。
อุ้ยอืม ทางน้องกลับมาซูริว
どんどん行くよ。
ชึบชึบชึบ อืมสามล้านสอง
どんどん行くよ。
เรียบร้อย โอเคครับ จบแล้วครับกับการรีวิวซูริวครับอาอาวุธเฉพาะสามดาวครับสำหรับ ไอ ดี ผมนะครับ ก็อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับคนอื่นๆนะครับ พอดีผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องของการรีวิวตัวละครแล้วนะครับ พอดีก็ไหนๆก็เปิดแล้วก็ทำคลิปหน่อยแล้วกันนะครับเนาะก็ ผมก็ยังเล่นอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งห้า ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเกมมันจะปิดรับกับเกม One Punch Man The Strongest กับกับเราๆแบบทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับเนาะยังไงใครที่เปิดซูริวนะครับ สามารถมาแชร์ความรู้สึกกันได้ครับสำหรับใครที่ไม่ได้เปิดก็ ไม่เป็นไรครับ สามารถไปรอ return ซูริวยังได้นะครับ หรือว่าอนาคตผมก็ไม่มั่นใจว่าปู่มอมอาจจะดีกว่าซูริวก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่า ปู่มอมกับซูริวเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ควรเล่นคู่กันนะ แต่ว่าด้วยเรื่องของการใช้ตั๋วของผมในอนาคตเนี่ยอันใกล้หรือว่าด้วยระยะที่ตั๋วผมยังเหลืออยู่อ่าเหลืออยู่นะครับเนาะมันก็อาจจะต้อง ต้องเอาคอไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ในจุดนี้อืมอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าจะเอาปู่บอมเมนะครับเนาะแต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจว่าอนาคตจริงๆตัวละครจะมาแก้ทางซูริวหรือมีตัวละคร damage มาเสริมแทนเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ครับยังไงผมก็ขอให้ทุกคนนะครับอ่าเลือกชอบสิ่งที่เราชอบแล้วกันนะครับเนาะก็หรือว่าใครตาม meta อะไรต่างๆก็ยังไงก็คิดดีๆก่อนเปิดนะครับเนาะแล้วก็ยังไงวันนี้ก็ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับใครที่แบบ เอ่ออย่างที่ผมบอกไปครับใครที่เปิดสตูดิโอแบบต้องเดินต้องกินระหว่างทางยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับวันนี้ผมก็ไปครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ